เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับ
ค่ะ
กับช่วงคอหอยลูกกระเดือกครับคุณตั๊ก
อืม วันนี้เขามีข่าวต่อเนื่องอาทิตย์ที่แล้วพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นค่าก๊าซ แอล พีจี
อืม
ซี เอ็น จี อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าพอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บค่าโดยสารก็ต้องขึ้นด้วย
ครับผม อ่า
เออเอาเลยเว้ย <laughs> อ่าจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ช่วงคอหอยลูกกระเดือก
เป็นไปตามคาดและก็เป็นไปตามธรรมเนียมของบ้านเรานะครับพอมีข่าวว่าเรื่องของน้ำมันหรือพลังงานจะขึ้นราคาเนี่ย
ครับ อืม
หลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต้องรีบออกมาบอกว่าจะขึ้นราคาด้วย
คิดอยู่แล้ว
ครับนะครับคือตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะครับเพียงแต่มีนโยบายว่าจะลอยตัว
ครับ
เอ็น จี วี แอล พี จี แล้วก็ขึ้นภาษีดีเซล
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงก็ออกตัวกันมาทันทีนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่รถทัวร์
ครับ
ไปถึงเรือ
โอ้เรือด้วย
<laughs> เอาด้วยขอด้วยนะครับเริ่มจากทางรถโดยสารนะครับบอกว่าหากราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้นเกินสามสิบบาทต่อลิตรเนี่ย
โอ้ครับ ครับ
ก็จะต้องขอปรับอัตราค่าโดยสาร
อืม
อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ทางนายกสมาคมพัฒนารถร่วมบริการเอกชน ก็ร่วมกับองค์การขนส่งมวลชนทำหนังสือถึงกระทรวงคมนาคมนะครับบอกว่า
ครับ
ขอให้ภาครัฐช่วยเหลือผู้ประกอบการรถร่วมในการจัดหาแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อพัฒนารถโดยสารรวมทั้งขอขึ้นค่าโดยสารอีกสองบาท
อืม ครับจากเท่าไหร่
รถเมล์ร้อนเนี่ยเพิ่มค่าโดยสารจากแปดบาทเป็นสิบบาท
แปดบาทเป็นสิบบาทอืมสองบาท
เออตอนนี้เดี๋ยวนี้แปดบาทเหรอ
โอ้โห
เมื่อก่อนผมขึ้นมันสองบาท <laughs> หรือบาทนึง
เออเหรอตอนนี้แปดบาทแล้วเนี่ยนะแล้วจะขอขึ้นเป็นสิบบาทอ๋อ
แปดบาทแล้วจะเป็นสิบบาทเออจะเป็นสิบบาทส่วนรถเมล์ปรับอากาศเพิ่มขึ้นอีกระยะทางละสองบาทเออปรับอากาศนี่คือมันตามระยะทาง
ครับ อ๋อ ตามระยะทางครับ
อัตราค่าโดยสารนะครับ
ครับครับ
ก็นี่แหละแปดบาทเป็นสิบบาทนะครับส่วนทางสหกรณ์แท็กซี่เนี่ยบอกว่าขอขึ้นเหมือนกัน
อืม อืม
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อจากปัจจุบันโดยแบ่งเป็นขอปรับขึ้นปัจจัยค่าครองชีพที่เคยขอไว้ใน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขอจากการขึ้น
อ๋อ
แอล พี จี กับ เอ็น จี วี อีก สิบเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
เป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า
โอเคไออันหลังนี่อันหลังนี่เหมือนพอฟังได้แต่อันแรกนี่ผมฟังดูแปลกๆจากแปดบาทเป็นสิบบาทใช่ไหม
มัน ครับ อันนั้นรถเมล์
น้ำมันเนี่ยเขาขึ้นเอ่อตอนแรกคือตอนนี้ขึ้นมาแล้วสิบสี่ตังค์ใช่ไหม
ใช่
จากเอ่อยี่สิบเก้าบาทเอาตีว่าสามสิบบาทอะขึ้นมาสิบสี่ตังค์แล้วต่อไปก็คิดว่าจะขึ้นอีกสิบสี่ตังค์ว่างั้นเถอะนะ
ครับครับ ครับ ครับ
เท่ากับยี่สิบแปดตังค์
อืม
ก็เข้ากับว่าน้ำมันเนี่ยเขาขึ้นมาเนี่ยประมาณไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
เพราะฉะนั้นจากเดิมเนี่ยแปดบาทเนี่ยที่จริงมันก็ต้องปรับถ้าสมมติว่าค่าน้ำมันคือร้อยเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนนะ
ครับ อ่า
ก็ขึ้นแปดสิบตังค์
ก็เป็นแปดบาทแปดสิบ
แปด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 สิบเอาละฟังได้ว่าแหมเศษตังค์ไม่มีเก้าบาท
เก้าบาท เก้าบาท
อันนี้พูดถึงค่าน้ำมันเป็นต้นทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ของ
ซึ่งที่จริงก็ไม่ใช่ใช่ไหมจะมีค่ารถค่าบำรุงรักษาค่า
ไม่ใช่ ค่าแรงอีกล่ะ ค่าเสื่อมของอีกล่ะใช่ไหม คือคือเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยทางราชการอาจจะไม่ต้องรอให้คนพวกนี้เข้ามาขอนะครับ
ครับ อืม
คิดออกมาเลยครับเพราะเพราะราชการน่าจะพอรู้ต้นทุนอยู่แล้วว่าพวกนี้เนี่ยต้นทุนน้ำมันเขาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนรวม
ครับ
แล้วก็พอเราขึ้นน้ำมันมากี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามก็คิดราคาให้เขาไปเลย
ครับ
บวกเศษตังค์ให้นิดหน่อย
ฮะ
อย่างนี้ก็เกิดความเป็นธรรม
ครับ
ไอ้อย่างนี้ขึ้นมาน้ำมันขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ขอปรับทิ้งอย่างยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
เนี่ยมันอะไร
ก็เผื่อต่อมั้งเขาก็
แหมอย่าไปทำอย่างนั้นเลยโธ่
เผื่อต่อไว้ก่อน
ยุคยุคนี้แล้วอย่าต่อกันเลยคิดตามหลักข้อเท็จจริงกันเถอะ
เออ ครับ
นะคนเราแหมมันคิดได้นะต้นทุนแค่เนี้ยนะ
ครับ ครับ อย่างนะยังไม่หมดนะเนี่ย
อืม
ยังมี เอ่อ บริษัทครอบครัวขนส่งผู้ให้บริการเรือโดยสารคลองแสนแสบ
ครับ
บอกว่า
โอ้
อ้าว ถ้าน้ำมันดีเซลขึ้นจริงก็ต้อง
ครับ
ขอปรับราคาด้วยนะครับ ส่วนเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เอาด้วยนะอย่าลืมผม
อืม ครับ เอาด้วย
<laughs> ประมาณนั้น ประมาณนั้น
<laughs> เออ
เอ่อ ทาง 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 ทางคมนาคมเนี่ยเขาบอกว่าก็ จะต้องพิจารณาเพราะว่าบางมีบางส่วนเนี่ยค่าโดยสารที่อิงกับราคาน้ำมันเนี่ยมีการตกลงกับผู้ประกอบการไว้ว่า เรื่องเกี่ยวกับราคาน้ำมัน ถ้ามันราคาน้ำมันปรับเนี่ย
อืม เออมันจะขึ้นมาเท่าไหร่ใช่ไหมอ่า
ก็ก็ จะดูแลให้ อ่าอ่าใช่ไหม
ก็นี่แหละก็นี่แหละก็ควรจะต้องดูแลว่ากันไปนะครับ
ครับ ครับส่วนรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย
ครับ
เอ่อ ขอปรับมาเหมือนกัน แต่ว่าทางบอร์ดการรถไฟบอกว่าได้ ให้รฟม.เนี่ย รถไฟฟ้ามหานครเนี่ยไปเจรจากับผู้บริหารก่อนว่าขอชะลอการปรับไว้ก่อน
อืม
นะครับ
อืมอืม
ที่จะเพิ่มบาทหรือสองบาทเนี่ย ชะลอไปอีกสามเดือน
อ๋อก็คือกัดฟันนะนี่คือกัดฟันใช่ไหมอ่ากัดฟันครับ
อ่าอ่าชะลออีกสามเดือนขอให้ไปถึงเดือนปีหน้าก่อน ต้นปีหน้าก่อนค่อยว่ากันนะครับ
ครับ กัดฟันไม่เป็นไรแต่อย่าเอาบุญคุณนะ
อ่า
คืออันนี้ก็คือเขายอมให้เพราะว่าอาจจะถือว่ากำไรมาเยอะแล้วตรงนี้ก็แถมให้ประชาชน
ครับ อืม ครับ
อย่าทวงบุญคุณกัน
ครับ
แต่ว่าคิดออกมาเลยว่าจะถ้าจะปรับปรับเป็นเท่าไหร่
ครับ เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
เออแล้วก็มาดูต้นทุนจริงๆกันว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุน
ครับ
นะ
ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ยุติธรรมครับ
เอาไปถึงเรื่องการสอบใบขับขี่ ตอนนั้นเราเคย
ครับ
เคยคุยกันว่าใบขับขี่เขาจะ เขามีการปรับข้อสอบใหม่นะข้อสอบใหม่
ครับหินขึ้นหินขึ้น
เอ่อ คือข้อสอบเดิมเนี่ย สามสิบ ข้อ ข้อสอบข้อเขียนนะครับ
อืม ครับ
สามสิบ ข้อเราต้องสอบได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะผ่าน
โอ้ ครับ
ของเดิม
อืม
ของใหม่เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา
อืม
ปรับเป็น ห้าสิบ ข้อต้องผ่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ เยอะขึ้นแล้วก็
ยากขึ้นด้วย
เกณฑ์ผ่านก็มากขึ้นด้วยโอ้
ยากขึ้นอ่าคือต้องทำได้ สี่สิบห้า ข้อ
คนขับรถก็น้อยลง <laughs> คนขับรถได้น้อยลงนะ
ใช่ใช่เขาประเมินออกมาว่ามีผู้ขอรับใบอนุญาตที่ผ่าน
ใช่ไหม เออ ครับ
สอบผ่านเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ๋อคือเมื่อก่อนคือก็ผ่านหมดนะ
อ่า สงสัยว่า อาจจะผ่านน้อยลงเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
นะก็ที่ไม่ผ่านก็บอกว่าคงข้อสอบคงยากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
อ่า
อันนี้พูดถึงข้อเขียนอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
อ้าวแล้วไอ้ภาคทฤษฎีพูดว่า
ทฤษฎีคงคงเหมือนเดิมอะผมว่านะ ก็คือหมายความว่า
คือยังไงก็ผ่านถอยหลังได้เดินหน้าได้ผ่านละ
หมายความว่า หมายความว่าหลักเกณฑ์ในการสอบคงเหมือนเดิม
อ๋อ
นะครับและนี่ผมเพิ่งไปพาคนที่บ้านไปต่อใบขับขี่นะ
เออ
ไปพบว่า มีการต้องจอง จองคิวสอบใบขับขี่ใหม่ด้วยนะ
เฮ้อเหรอ
อ่าคือผมได้ยินเขาประกาศแล้วว่าคิวใบขับขี่ตอนนี้ถึงเดือน พฤศจิกายน
โอ้โห
คือจองตอนนี้ไปสอบพฤศจิกายนอ่า
ไปสอบพฤศจิกา โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยนะ
เยอะขนาดนั้นแล้วคน
และคนตกก็ต้องไปจองสอบใหม่
ก็ต้องจองใหม่เริ่มเอาใหม่ คือคือคิวยาวมากเฉพาะแค่ต่อใบขับขี่นะครับต่อใบขับขี่ซึ่งซึ่งก็ต้องมีการไปไปดูวิดีโอเรื่อง
ครับ ครับ
เรื่องเรื่องการขับรถเนี่ยแล้วก็
ฮ่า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 
ทดสอบสมรรถภาพร่างกายเนี่ยใช้เวลาห้าชั่วโมงผมไป
อ๋อ โอ้โหเหนื่อยเลย
ห้าหกชั่วโมงเพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมไว้เลยว่าถ้าจะไปต่อใบขับขี่
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้โรคมีเพิ่มขึ้นอีกที่ขับรถไม่ได้เนี่ยใช่ไหม
ครับแต่ว่ายังเขายังไม่ได้ออกมา
ยังไม่ได้ออกใช่ไหมโอ้โหแต่อันนั้นถ้าออกมายุ่งเลย
โรคยังไม่ได้ยังไม่ได้สรุป ใช่
ไอ้คนเป็นเบาหวานนะผมมันเสียวกันเป็นแถวเลย
<laughs> เสร็จเลยนะ
เสร็จเลยซึ่งบางทีเบาหวานมันอาจจะเป็นนิดเดียวนะมันยังไม่ถึงกับอันตรายนะ
เออ ใช่ ครับครับ
ก็ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ก็ไปว่ากันไปแล้วกัน
อ่าบอกว่าใครจะไปทำอะไรเรื่องใบขับขี่เนี่ยต้อง คือทางที่ดีใช้เวลาแล้วก็ต้องโทรไปถามเขาก่อนบางที่เนี่ย
ใช้เวลาหน่อย ครับ ครับ
เปิดให้ต่อใบขับขี่เฉพาะจันทร์พุธศุกร์แล้วก็ไม่บอกใคร
โอ้
คือต้องไปรู้เองที่หน้างานว่าเฮ้ยวันนี้คุณมาวันนี้ต่อไม่ได้เพราะเราเปิดแค่จันทร์พุธศุกร์อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ อ่า
อ่าสำหรับเรื่องแท็กซี่เนี่ยเขาบอกว่า มีการตั้งศูนย์ประวัติคนขับแท็กซี่ซึ่ง
โอ้
ซึ่งทำให้เอ่อการทำตัวนอกออกนอกลู่นอกทางเนี่ยปฏิเสธผู้โดยสารไม่ไปส่งบอกว่าจะส่งรถ อะไรอย่างเงี้ยน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับ
อ่าน้อยลงอ๋อตั้งแต่ตั้งศูนย์นี้ใช่ไหม
ตั้งแต่ตั้งศูนย์ประวัติคือทำประวัติคนขับแท็กซี่ใครทำไม่ดีก็จะมีประวัติบันทึกไว้
โอ้ เออเออเออ ก็ดีก็ดีแล้วมีมีคนเข้ามารายงานไหม
อ่าครับคือคนที่ได้รับที่ต้องการร้องเรียนเนี่ยโทรไปได้ที่หนึ่งห้าแปดสี่นะครับ
ครับ หนึ่งห้าแปดสี่จำไว้เลยนะครับ
อ่า นะครับการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารกริยาวาจาไม่สุภาพอะไรเนี่ย
อืม
แล้วก็ มีการเรียกผู้กระทำผิดเขาจะเรียกผู้กระทำผิดมารายงานตัว
ครับ
สถิติคือบอกว่าตอนนี้มีการเรียกมาเจ็ดสิบแปด กว่าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์อ้าวแล้วทำไมไม่เรียกหมดอ่ะ
แลกไปแล้ว ก็อาจจะตามตัวไม่เจอหรือว่ายัง
อ๋อ
ไม่มาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ๋ออ๋อ จำนวนเท่าไหร่จำนวน
จำนวนผู้มีผู้ทำความผิดมารายงานตัวเนี่ย สองหมื่นสี่พัน กว่าราย
โอ้โห
ที่มารายงานตัวนะครับคือเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่น่าเชื่อ
นี่คือ สองหมื่นสี่พัน กว่ารายเพราะฉะนั้นผู้ทำผิดก็คงประมาณสักเท่าไหร่
ครับ
สี่หมื่นนะมั้ง
โอ้โหผมผมขอตัวเลขตามช่วยตามหน่อยได้ไหม
ครับ
ผมอยากรู้ว่ามันลดลงไหมอะ
ฮะ
คือพออีกสามเดือนหกเดือนข้างหน้าเนี่ยตัวเลขมันลดลงไหมคือถ้าแท็กซี่ทำผิดสองหมื่นกว่ารายเนี่ยนะโอ้โหมันเป็นมันเป็นประเทศอะไรไม่รู้นะผมว่ามันเออไม่ดีเลยอ่ะเป็นประเทศที่ไม่ดีเลย
ครับ ครับ เยอะ เยอะ ครับ คือคืออาจจะรวบรวมตั้งแต่ตั้งในศูนย์นี้ขึ้นมาก็ได้มั้งฮะหนึ่งห้าแปดสี่ขึ้นมา
เอาละไม่รู้แต่เวลาไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมว่าช่วงเวลานานเท่าไหร่เออติดตามหน่อยข่าวเนี้ยนะครับน่าสนใจ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอก อ๋อครับโอ้นี่นี่มีบอกมีบอก
เหรออ่ะ
ตั้งแต่ตุลาห้าหกถึงสิงหาห้าเจ็ด
อ๋อก็เกือบปี
มี สามหมื่นหนึ่งพันกว่าราย
โอ้โหเกือบปีเนี่ยนะ
เออ ปีหนึ่งสามหมื่นกว่าราย
สามหมื่นกว่ารายโอ้โห
สามหมื่นกว่ารายแล้วก็เรียกมาได้สองหมื่นกว่าราย
เรียกมันได้สองหมื่นกว่าราย
เออ
อยากเห็นให้มันลดลงอ่ะ
เยอะเยอะ เยอะ อืม
ปีละโอ้โหหาเงินเยอะ
นี่เฉพาะที่ขึ้นร้องเรียนนะแล้วยังมีคนที่ไม่ร้องเรียนคือคือ่ช่างหัวมันอะไรเงี้ยนะ
ใช ใช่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 
นะครับก็คงเยอะแหละครับ
ครับ
แต่หนึ่งห้าแปดสี่เนี่ยเท่าที่ผมเขามีจัดรายการนะเขามีการบันทึกเทปที่เราโทรไปร้องเรียนแล้วก็เมื่อเขา
อืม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  ครับ
เรียกมาก็โทรมาบอกว่าเอออ่าโทรมาบอกว่าจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อมีโทรมาบอกด้วยเหรอโอ้ดีมากดีมากครับดีมาก
ก็ก็จริงจังพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ลองดูหนึ่งห้าแปดสี่ถ้าท่านเดือดร้อน
ครับ ครับ หวังว่าจะดีขึ้นนะหวังว่าจะดีขึ้นครับ
นะครับ ไปดู Mazda สอง บ้างเนี่ย
อืม
Mazda สอง เนี่ยโฉมใหม่เขาบอกว่าเดินสายการผลิตแล้วที่ระยอง
อืม
ที่โรงงานเอ
อืม
เอ ที ก็คือ Auto Alliance เนี่ยนะครับ
ครับครับ
เป็นการผลิตเป็นแห่งที่สองที่ผลิต Mazda Mazda สอง ในโลกนี้นะครับ
โอ
แห่งแรกก็คือที่ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ
้ ที่ญี่ปุ่นนะครับ
แต่แต่ล็อตที่ผลิตที่นี่เนี่ยไม่ได้ใช้ในประเทศเรานะครับ
อ่ะ
เขาส่งไปให้ออสเตรเลียก่อน
อ๋อผลิตเพื่อส่งออกโอ้ดีดีดี
อ่า เป็นการผลิต Mazda สองเพื่อป้อนให้ตลาดโอเชียเนียนะครับ
เงินเข้าเงินเข้าดี ครับครับ
ส่วน โรงงานอีกแห่งหนึ่งในเม็กซิโกก็จะผลิต Mazda สอง เหมือนกัน
อืม
ภายในปีนี้เป็นแห่งที่สาม
ครับของเราคือที่สองแล้วจะเปิดตัวด้วยสิถ้างั้นต้องเปิดตัวด้วยสิ
เพราะฉะนั้นอ่า ใช่ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น Mazda สอง มีผลิตสามแห่งคือที่ญี่ปุ่นที่เราแล้วก็ที่เม็กซิโกนะครับ
ครับ ของเรารุ่นที่จะผลิตนี่คือรุ่นไหน
อ่าสี่ประตู
สี่ประตู สี่ประตูอื
คือคือจะเปิดตัวแน่นอนในเมืองไทย
ม
Mazda สอง
ครับ
นะครับ แล้วก็รุ่นสี่ประตูเนี่ยจะเป็น แห่งแรกในโลกเลยที่เปิดตัวที่เมืองไทย
อ้าวเพราะฉะนั้นที่เปิดตัวในงานมหกรรมยานยนต์ก็คงก็คงรุ่นนี้แหละเอ๊ะเขาไม่ให้บอกก็ผมไม่รู้นะ
อ่าใช่เปล่าใช่เปล่า นะครับ ไม่ทราบครับ
แต่ผมนี่ผมเดานะก็คงรุ่นนี้แหละก็คงรุ่นนี้แหละก็เป็นรุ่นเขาเรียกเปิดตัวรุ่นแรกในโลก
เดาใช่ไหมนี่เราเดาใช่ไหมนี่เราเดากันนะครับ ครั้งแรกในโลก
ที่บ้านเรา
ครั้งแรกในโลก
ที่บ้านเราใช่ใช่
ใช่ใช่ นะครับอ้าวไปดูมิตซูบิชิบ้างมิตซูบิชิบอกว่าจะส่งไทรทันโฉมใหม่ไปให้เฟียสขายแน่นอนนะครับ
ครับ อืม อืม
ข่าวลือก็เป็นจริงว่า ยืนยันครับว่าจะส่งกระบะ All New แอล สองร้อย Triton ไปให้เฟียส
อืม
ขายในชื่อ Fiat Professional
ครับ
ตามข้อตกลงในสัญญาที่ทำกันไว้นะครับ
ครับ
เพื่อจะไปเจาะตลาดยุโรปและละตินอเมริกา
อืม
นะครับ นอกจากนี้ก็จะส่ง a t r a g e นะครับจากเมืองไทยนี่แหละไปให้เฟียสจำหน่ายในเม็กซิโกด้วย
อ๋อเพราะเขาไปร่วมกับเฟียสใช่ไหม
ในปี
เออ
ปีสองปีนี่แหละ
ผมอยากพูดอะไรสักอย่างจริงๆเลย
อ่าพูดเลย
คือความจริง
<laughs> อยากพูดต้องพูด
ความจริงเขาบอกว่ายังไม่ให้เห็นภาพนะแต่ว่าผมพูดเนี่ยไม่ได้พูดให้เห็นภาพนะผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่าได้ไปเห็นมาแล้วนะครับไทรทันตัวไทรทันรุ่นนี้แหละ
ฮะ ครับ ครับ ตัวไหน อ๋อ
นะครับวันนั้นก็ให้ไปทดสอบแต่ว่าเขายังไม่ให้บอกนะแต่ผมขอวิจารณ์หน้าตานิดหนึ่ง
ครับ ครับ ฮะ
คือไม่แปลกใจเพราะว่าเขาจะส่งไปให้เฟียสขายใช่ไหม
ครับ
เฟียสเนี่ยไปซื้อไครสเลอร์มาใช่ไหม
ฮะ
ไครสเลอร์ทำจี๊ปใช่ไหม ผมมองรุ่นใหม่หน้าตาเหมือนจี๊ปเชโรกีเลยอ่ะ
อันนี้มันโยงสายพันธุ์นี่
มันโยงสายพันธุ์ไงก็พอโยงไปปั๊บเนี่ยเรามองปั๊บเนี่ยมันเปลี่ยนบุคลิกของของมิตซูบิชิไปเลย
เออ ครับ อืม
มิตซูบิชิไทรทันเนี่ยหรือว่าเป็นมิตซูบิชิรุ่นที่เขาเป็นอะไรที่ไอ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  pickup
ครับ
vehicle อะไรเขาเนี่ยพี
ครับพี
พีวี
พีพีวีครับ
เขาเนี่ยนะ หน้าตาเนี่ยคนพูดกันทั่วไปก็คือว่าอ่อนหวาน
ครับ
เอ่อคือดูแล้วเป็นผู้หญิงว่างั้นเถอะ
อืม
แต่ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนบุคลิกเป็นผู้ชายเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสายสายสำหรับสายตาผมนะผมมองว่าเขากำลังเขากล้ามากเลย
อืม ครับ ครับ
เขาจะเปลี่ยนบุคลิกเขาเลยว่าจากคนที่อ่อนหวานเนี่ยจะมาเป็นคนที่แข็งกร้าว
ครับ
แล้วในตลาดเนี่ยตลาดอ่อนหวานนะคุณนึกดูสิตอนนี้จริงๆแล้วมีมาสด้าเจ้าเดียว
เออ
ที่ดูแล้วเหมือนอ่อนหวานนะ
ได้ดูอ่าครับ
นอกนั้นนี่คือเน้นความเข้มแข็งหมดเลย
ครับ
ทั้งโตโยต้าทั้งอีซูซูทั้งฟอร์ดทั้งนิสสันอะไรต่ออะไรนี่นะ
เชฟโรเลต
เชฟโรเลตเนี่ยเขาเน้นในความเข้มแข็งหมดเพราะฉะนั้นมิตซูบิชิกำลังเปลี่ยนไปสู้กับเพื่อนๆซึ่งตลาดใหญ่
อืม ครับ
คิดถูกคิดผิดไม่รู้เราไม่ว่ากันแล้วก็ให้ความเคารพต่อคนออกแบบด้วยเพราะก็ใช้เวลาออกแบบนานมากเราเนี่ยเพิ่งไปเห็นมาได้สิบนาทีเท่านั้นเองแต่นี่เป็นความรู้สึกที่เล่าให้ฟัง
อืม ฮะ ฮะ ครับ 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 เขาคงคิดดีแล้วล่ะ
ก็ไม่ว่ากัน
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ว่ากัน
เอาฟอร์มูล่าเล่มใหม่ออกแล้วครับฉบับล่าสุดเนี่ยอยู่ในมือคุณขวัญแล้ว
โอ้ใช่ ใช่ โอ้โหเป็นเฟอร์รารี่รุ่นใหม่ที่เขาเรียกชื่อรุ่นว่า La Ferrari
เออ
ถ้าแปลเป็นไทยก็ E Ferrari
คิดอะไรไม่ออกแล้ว <laughs> เอาไปติดตามกันครับนะครับอีกไม่กี่วันก็จะวางแผงนะครับ
คิดอะไรไม่ออกแล้ว น่าสนใจน่าสนใจครับครับ ครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ได้จัดแถลงข่าวเปิดตัว Honda Mobilio รถยนต์อเนกประสงค์ขนาด Subcompact ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาร่วมกันระหว่างวิศวกรของญี่ปุ่น และวิศวกรไทย ส่งผลให้ Honda Mobilio ใหม่ สามารถตอบรับทุกไลฟ์สไตล์และการใช้งานแบบอเนกประสงค์ ภายใต้แนวคิด Progressive Private Jetliner หรือเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั่นเองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบว่ารถยนต์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องบินเจ็ตมันเป็นอย่างไร แวะไปสัมผัสและลองของจริงได้แล้วที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ฮอนด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โมบิลิโอ ก็ได้ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อติชมรายการเรานะครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับที่ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คานาโตมี่ ซึ่งก็คือแฟนเพจของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
และก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้เราก็มีคำถามมาให้ร่วมสนุกกันคุณตั๊ก
อืม ในช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ ค่ะ ที่เราพูดไปว่าเป็นของใหม่ของยาวของใหญ่
ใช่
อืม มันคือรถรุ่นอะไรนะคะ ตอบเข้ามาใน Facebook ของพวกเราได้ค่ะ รวมทั้งชมรายการย้อนหลังผ่าน Facebook ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกับเราสองคนได้ใหม่ค่ะ ทาง Speed Channel นะคะ ทุกคืนวันพุธแบบนี้ในช่อง หกเก้าหนึ่งค่ะ
หกเก้าหนึ่ง
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชมผ่านจาน พี เอส ไอ ค่ะ ชมได้ในช่อง แปดสิบ นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ